สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จนะคะร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่อำเภอ วังสามหมอนะคะ จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะสาขาที่ 2 อยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ลูกค้าใกล้สาขาใดไปสาขานั้นเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ ก็มีรถเขามาใหม่เนาะค่ะเป็นของค่ายคูโบต้านะคะ ลูกค้ามื้อนี้มีรถเขามาใหม่สวยๆเลยค่ะ เป็นรถ B2 740Z นะคะ B2 740Z เนาะค่ะตัวนี้เนาะค่ะ จดทะเบียนเนาะค่ะ อยู่ บ่เกินปี 6364เนาะค่ะลูกค้าเนาะยางหน้านะคะอยู่ที่ 70%นะคะยางหลังอยู่ที่ 80%นะคะลูกค้า ลูกค้าก็สิสงสัยว่า มันเป็นเครื่องเอียงเนาะค่ะอยู่ข้างหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องสางใบอ้อยเนาะค่ะเป็นเครื่องสางใบอ้อยตัวนี้เนาะค่ะเป็นของตาช้างนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะแยกขายนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคานะคะ เครื่องสางนะคะอยู่33,000 บาทเนาะค่ะเนาะ มือนี้ก็สิมารีวิวทั้งรถทั้งเครื่องสางให้ลูกค้าเบิ่งเนาะค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เครื่องสางอ้อยก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ร้านของเฮาได้เนาะค่ะเนาะ ช่างเงินสตาร์ทรถเลยค่ะ มือนี้ก็สิเดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ สิปั่นเครื่องสางอ้อยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าระบบการทำงานเป็นแนวใดเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ สตาร์ทติดง่ายเลยค่ะบ่ต้องอันนี้เลย บาดนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง ค่ะ อันนี้คือระบบการทำงานของเครื่องสางอ้อยเนาะค่ะเนาะสางใบอ้อยนะคะ ลูกค้า โอเค บาดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งหม้อน้ำเนาะค่ะหม้อน้ำแล้วก็เครื่องเนาะค่ะ ไปดูหม้อน้ำแล้วก็เครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่หม้อน้ำนะคะลูกค้า หม้อน้ำก็ด่วนก็ครบแล้วค่ะลูกค้าเนาะ มากันที่เครื่องยนต์เลยค่ะ เครื่องยนต์อยู่ฝั่งไหนเอ่ย อันนี้เป็นเครื่องยนต์เนาะค่ะลูกค้า อันเสียงดังแก๊กๆนี่คือข้างในหน้ากากมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เครื่องยนต์ไม่มีควันขาวนะคะบ่ไหลบ่ไอเนาะค่ะ ภาพโดยรวมก็คือโอเคนะคะ รถคันนี้สภาพดีสภาพสวยนะคะ เครื่องยนต์โอเคนะคะ ลูกค้า สภาพโดยรวมโอเคค่ะ แล้วฮอยจุดฮอยมาร์กทุกอย่างนะคะก็ยังๆเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถไถมือสองบ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงอุปกรณ์เฮ็ดการเกษตรต่างๆเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเครื่องพ่นยา หรือว่าล้อกันจมเนาะค่ะเนาะทางร้านเฮาก็มีจำหน่ายเนาะค่ะ ร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จเนาะค่ะเนาะลูกค้าใกล้สาขาใดไปสาขานั้นเนาะค่ะใกล้สาขาสมเด็จกับมาสาขาสมเด็จใกล้สาขาวังสามหมอกับมา สาขาวังสามหมอนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้านนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์เนาะค่ะ 091-861-1191 นะคะ อีกเบอร์หนึงนะคะ 063-313-0447 ติดต่อสาขาสมเด็จโดยตรงนะคะ ลูกค้า 062-543-8297 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้าไปเบิ่งทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ทางร้านเฮากะมีช่องทางหลายช่องทางให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชม ทางร้านของเฮาเนาะค่ะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ